บุยซ่องน้อย ขยันเฮ็ดคลิปแต่ว่าซ่องน้อย แต่เช้าเว้ยถ่ายก่อนเฮาอีก วันนี้เราจะไปดู การทำงานของยายยงนะครับ เพื่อนอยากเป็นยูทูบเบอร์สาวนะครับ แต่เช้าเว้ยเพิ่นฮู้จักถ่ายกล้องเว้ยเด้ เพิ่นอยากได้เงิน YouTube กับ Facebook เพิ่นอยากอายเด้คันเพิ่นเห็นเฮาลอยถ่ายเพิ่นมันสิเขินมันสิฟ้าวปิดกล้อง ข้าวจ้าวอย่าพลาด ว้ายส่องน้อย <laughs> ส่องน้อย พี่น้องก็เบิ่งส่องน้อยครับ ส่องน้อยยูทูบเบอร์สาวหัดถ่ายคลิป โอ้หัดถ่ายโอ้เดี๋ยวนี้ตื่นเช้าเดี๋ยวปะ
โอ้ยตื่นเช้าทุกมื้อเด้อ
โอ้ส่องน้อย
อย่าให้มีสักวันที่กูดังกว่ามึง
<laughs> มองไม่รู้ล่ะ
อย่าให้มีสักวันนะที่กูจะดังกว่ามึง
<laughs> บุ้ย มันใจแล้ววะ ซ่องมันใจเด้อซ่องนี่
พี่น้องเอ้ย
อันนี้ซ่องยังครับอันนี้ซ่องยังครับ
ต้องนี่ไงข้าวเหนียวขี้กระโปก
ข้าวเหนียวขี้กระโปก ฝากไปติดตามไปเบิ่งให้เราไปเด้อยอดวิวเราไปถึง100จักเทีย แต่ละมื้อแต่ละเว้นนะเบิ่งให้เราแหน่
พี่น้องเรียกคนเด้อ
เราอุตส่าห์ตื่นเช้ามาถ่ายคลิปหมาให้
ค่าอาหารหมา
ได้ท่าอาหารหมาเบิ่งมื้อนี้ครับเบิ่งอีอ้วนมานี่อ้วน
ทำไหนเขา
ข้าวสากผอมแล้วนะครับ ข้าวสากผอมแล้วนี่ จะยังว่าไปตัดขนแต่ว่านี่กันแนมในนะนี่ นี่แหละครับก็คือท้ายได้แล้วก็ไป นะครับตามสเต็ปของซ่องน้อยนี่แหละครับ ซ่องน้อย ตื่นเช้าแต่ว่าขยันขันแข็งแต่ว่า งวดก่อนเนี่ยเงินจากบาทเนาะ YouTube นะ
ก็ได้ยินมา3,000
<laughs>
ค่าอาบน้ำกับค่าอาหารก็พอละ
โอ้ได้ตั้งเดือนละ 3,000 เนาะโอ้ย
อันให้ผู้อดด้านพร้อม
ธรรมดาละซ่องน้อยละ
ให้ลูกน้อง1,000ค่าอาหาร2,000หมดซ้ำ พี่น้องเอ้ย
อ้าววิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อยวิ่งมาหน่อย เร็วให้ซ่องน้อยเพื่อนอะไรเนี่ย <laughs> ให้ซ่องน้อยแล้วถามวิ่งมาอีกวิ่งมาอีกเอา
บูลลี่เด้อมึงเด้อ
ยังก็
จะมาบูลลี่ช่อง
สักวันยังก็
สักวันกูจะโต
<laughs> วันไหนเหรอ
วันที่มีคนดูเยอะๆ
<laughs> ตอนนี้มีคนเบิ่งหลายปะ
ฝากติดตามด้วยเด้อค่ะพี่น้องเด้อ ฝากกดไลค์กดแชร์ ให้หน่อยนะคะ
สู่เฮาไปได้ดอกแบง สู่เฮาไปได้ดอกถึงกูจิเฒ่าไอ้แต่กูก็ยัง รวดเร็วคือเก่าทุกมื้อนี่ ไป โชว์ พูน่ามักย่องก็ยังนี่